สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้
ถึงแล้วล่ะครับคุณผู้ชมปากคลองตลาดจากร้านหมูทำอะไรก็อร่อยมาปากคลองตลาดเนี่ยไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับผมละสงสัยจริงๆลุงตรงเนี่ยแกจะพาผมมาที่ปากคลองตลาดทำไมดูสิครับมองไปทางไหนก็มีแต่ดอกไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่เห็นจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับข้าวหมูแดงหมูกรอบเลยสักนิดนึงอ่ะคุณลุงครับคุณลุงเนี่ยพาผมมาทำไมเนี่ย อ้าวปากคลองตลาดนี่มีผักขายด้วยเหรอครับผมไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอะครับผมนึกว่าแถวนี้เขาขายกันแต่ดอกไม้อย่างเดียวสิครับคุณลุงก็ช่วงเวลาวันวาเลนไทน์เนี่ยใครๆเขาก็แห่มาซื้อดอกไม้ที่นี่กันทั้งนั้นใครจะไปรู้ล่ะครับว่าปากคลองตลาดเนี่ยมีตลาดสดกับเขาด้วยนี่ถ้าลุงตรงไม่พาผมมาซื้อของที่นี่เนี่ยผมก็คงไม่รู้อีกนานเลยล่ะครับ ลุงตรงครับลุงมาซื้อของที่ปากคลองตลาดเนี่ยนานหรือยังครับ
ก็สามสิบปีแล้วอ่ะ
สามสิบปีลุงซื้อของที่นี่ตลอดเลยเหรอครับ
ซื้อที่ตลอด ไม่มีครับมันแพงฮะมันไม่สด สดกว่าครับมันเป็นมันมันเป็นแหล่งต้นตอต้นตอเนี่ยอย่างอย่างแม่ค้าเนี่ยเห็นไหมผมมาซื้อแตงเขาเนี่ยแตงก็อร่อย ใส่ข้าวแล้วก็ยิ่งอร่อยใหญ่ นะ
แม่แม่ค้ายิ้มหวานซะด้วย
แตงสวยเหมือนแม่ค้านะ เออเออ ตัวอยู่นอกเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาเอา
คุณลุงเดินซื้อของได้ตามปกติเลยครับเชิญเลยครับ
ปกติ ก็มันจะจะจบอยู่แค่นี้ตอนนี้ตอนนี้พักพวกเพื่อนผมผมก็อยู่ตรงนี้แหละ พักพวกผมผมงี้ พักพวกผมผมก็
อะไรเนี่ยหมูทำอะไรก็อร่อยเหรอ
อ้าว ผมมามาซื้อพริกในไหนแม่ค้าคนนี้ก็ขาประจำ <laughs> แม่ค้านี่ขาประจำผมมาซื้อพริกอะไรครับเนี่ย นะฮะ
ผักที่ปากคลองตลาดเนี่ยก็ไม่แพ้ตลาดสดอื่นๆเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งสดทั้งใหม่แถมยังได้ราคาถูกอีกแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปากคลองตลาดเนี่ยจะมีผักหลากหลายขนาดนี้เนี่ย คุณลุงซื้อของแค่นี้เหรอครับ
อ่าซื้อแค่นี้ครับเพราะเรา
และพวกหมูที่ต้องใช้ในร้านนะครับ
ก็มีคนไปส่งฮะ ครับครับครับต้องใช้ทุกวันแล้วเราซื้อ
ลุงตรงครับถ้าซื้อของแค่นี้เนี่ยก็ให้เขาไปส่งที่ร้านดีกว่ามั้งครับเสียเวลามาเองทำไมเนี่ย
ตรงช่วงตรงนี้มันสดไงมันต้นตอ ไม่ได้ฮะมันเดี๋ยวเขา ต้องมาเลือกเองครับผมรักรักปากคลองครับ ผมเลยไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ลงผมต้องมาเที่ยวด้วย มาหาเพื่อนฝูงด้วย
แล้วเดี๋ยวเราเอาของไปยังไงล่ะครับลุง
ไว้ที่รถกระบะท้ายรถ
เดี๋ยวพี่ๆแม่ค้าเนี่ยเขาเอาของไปส่งให้ใช่ป่ะ
ครับครับครับเดี๋ยวเขาไปส่งฮะ ครับ
เอาอย่างนี้ละกันนะครับคุณผู้ชมผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังเลยว่าลุงตรงเนี่ยแกมาซื้อของไม่กี่อย่างเองครับที่ปากคลองตลาดแห่งนี้เนี่ยที่ผมเห็นก็มีแค่แตงกวาต้นหอมผักชีแล้วก็พริก จริงๆแล้วซื้อของแค่นี้เนี่ยให้เขาไปส่งที่ร้านก็ได้แต่แกไม่ทำครับแกอยากมาซื้อของเองทุกวันก็เพราะว่าแกมีความสุขครับที่ได้มาเดินในถิ่นที่เป็นความหลังของแกแล้วก็ได้มาพูดคุยกับเพื่อนฝูงกับแม่ค้าในตลาดก็ถือได้ว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคุณลุงตรงเจ้าของร้านหมูทำอะไรก็อร่อยคนนี้แหละครับ
นี่แหละครับเนี่ยเนี่ยนี่นี่ลูกสาวลูกสาวของร้านที่ผมซื้อประจำเนี่ยรถผมเนี่ยหมูทำอะไรก็อร่อยนี่ไง อ่าเนี่ยวีของผมเนี่ย วันเนี้ย ส่วนมากมาซื้อที่นี่ แล้วผมก็เดี๋ยวต้องไปตลาดเก่าไปซื้อเอาเลือดเอาไก่อะไรพวกนี้ ตลาดเก่าที่เยาวราชนะฮะ ทีนี้เขาก็แค่นี้ก็จบแล้วแล้วผมก็ว่างๆแล้วไปหา อ่า <laughs> ครับครับครับ
คุณผู้ชมครับการที่ผมได้มาเดินตลาดกับลุงตรงในวันนี้เนี่ยก็ทำให้ผมได้เห็นว่าจริงๆแล้วความสุขในชีวิตของคนเหล่านั้นก็หาได้ไม่ยากเลยนะครับดูอย่างคุณลุงตรงแกสิครับแค่ได้มาปากคลองตลาดทุกวันได้มาพูดคุยกับเพื่อนฝูงกับแม่ค้าในตลาดแค่นี้คุณลุงแกก็มีความสุขแล้วล่ะครับ
ตามสบาย อดีตก่อนนี้ที่ผมจะมีธุรกิจตรงข้าวหมูแดงนะ ผมขายก๋วยเตี๋ยวตรงตรงหน้าถนนนี่ครับขายก๋วยเตี๋ยวรถเข็น สามสิบกว่าปีแล้วผมขายก๋วยเตี๋ยวตรงปากคลองเนี่ย ขายจนบอกว่าสมัยก่อนนี่ผมลำบากมาก อย่างนี้นะวิธีชีวิตผมเนี่ย สู้ชีวิตครับคนต้องสู้สู้ชีวิตนะ ไม่สู้มันก็ไม่รวยครับ สู้แล้วรวยฮะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะครับลุงตรงคนเราเนี่ยถ้าสู้ยังไงมันก็ต้องรวย
ครับครับครับ
เอาเป็นว่ายังไงลุงขับมอเตอร์ไซค์ดีๆแล้วกันนะครับ งั้นผมคงต้องปล่อยให้คุณลุงตรงแกไปซื้อของต่อกันที่ตลาดเก่าเยาวราชก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมเพราะของเยอะขนาดนี้เนี่ยผมคงจะซ้อนท้ายรถคุณลุงแกไปไม่ได้ นี่ลุงบิดมาเท่าไหร่เนี่ยทำไมมาถึงที่ร้านเร็วจังเลยมาพอๆกับผมเลยนะเนี่ย มาถึงแล้วก็ต้องช่วยกันเอาของลงแบบนี้แหละครับแล้วก็ต้องช่วยกันเตรียมเตรียมทุกอย่างที่มันจะต้องเตรียมทั้งล้างผักทำหมูทำน้ำหมูแดงเพื่อให้ทันและพอขายสำหรับในแต่ละวัน ซึ่งหมูแดงที่ร้านหมูทำอะไรก็อร่อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะหมักกันข้ามวันเลยทีเดียวเพื่อให้เนื้อหมูแดงเนี่ยนุ่มแล้วก็น่าทานนี่แค่เห็นบางส่วนเองนะครับคุณผู้ชมน้ำลายผมก็เริ่มจะหยดติ๋งติ๋งอีกแล้วล่ะสิครับแต่ไม่ได้ครับต้องอดใจไว้ก่อนเพื่อคุณผู้ชมที่น่ารักของผมนะครับ นี่แค่ขั้นตอนของการซื้อของเตรียมของเองนะครับคุณผู้ชมอย่างน่าสนใจขนาดนี้แต่ความน่าสนใจของร้านหมูทำอะไรก็อร่อยยังไม่หมดง่ายๆหรอกครับช่วงหน้าห้ามพลาด
หมูทำอะไรก็อร่อยครับ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
เย็นถึงใจด้วยหน้ากว้าง สิบแปด นิ้วของฮาตาริ ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
สนับสนุนโดยน้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ หอมทุกหยดได้รสงาแท้